วันนี้นานมากเลยนะสวัสดีครับดีใจที่ยังเก็บเบอร์ผมไว้อยู่นะคุณอาเนี่ยก็เป็นลูกค้าเก่าเมื่อต้องมี3ปีนะถ้าผมจำไม่ผิดอยากให้ผมเช่าเท่าไหร่
อ๋อเราสักหกใช่ไหม
นะ600,000เนาะที่แล้วผมเช่าพี่สุนทรไปเท่าไหร่
มีพระย่อยด้วย
มีหลายๆองค์เงี้ยเหรอเสือเนี่ยในเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วเคยเช่ามาตัวหนึ่งก่อนนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยคุณอาสุนทรขอเก็บไว้แต่นี้อันนี้6นะเดี๋ยวจะเป็นลมมะ มันน่าจะควรเท่าไหร่อ่ะ
ผมจะไว้เป็นทุนการศึกษาผมเพราะผมจะเกษียณแล้วผมไม่มีเพิ่งอยู่ปีสองเอง
อ๋อฮะ ครับ
ได้หลายปี
ถ้าตัวเลขแบบตรงไปตรงมาตัวเลข30บวกลบอะไรอย่างนี้เป็นไปได้ไหม
เลขสี่ก็
ด้วยความเกรงใจไหม
ให้เป็นทุนลูกชายผมแล้วกัน
เข้าใจคุณอาอายุถึงแล้วเหรอทำไมเกษียณอ่ะ60แล้วเหรอ
ครับ ไม่ใช่ว่า57 58แล้ว
เหรอ
อีก2 ปีปลดตอนนี้ผมก็ไม่มีแล้ว <laughs> ผมก็ไม่ได้มาแล้ว
อือหือ เราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนเนี่ย2ปีได้ไหมได้นะผมว่าเกินนะก่อนโควิดหรือเปล่า
ว่ากันแหละ
อย่างนี้มันก็ต้อง3ปีสิเนี่ย ได้ไหม คุณอาคิดว่าโทรมาแล้วผมจะจำได้ไหม
รู้สึกว่าจำได้
ใช่
อ๋อที่สองตัวใช่ไหม
ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะรับโทรศัพท์สำหรับลูกค้าเก่าที่มีเบอร์โทรศัพท์ผมทุกท่านนะครับพอผ่านช่วงเวลา3ปีมาเนี่ยคุณอาสุนทรโทรมาคุณอาที่เคยมีเสือใช่ไหมคุณอาตกใจเอ้ยจำได้ด้วยเหรอ อันนี้คือความรู้สึกที่เรียกว่าเรายังจำได้ว่าคุณอายังมีเสือ1ตัวที่เราขอซื้อไว้คุณพจน์ครับเดี๋ยวเข้ามานะครับบอกเข้ามาได้เลยครับคุณอาเพราะตอนนั้นผมขอซื้อคุณอา2ตัว
อ่า
คุณอาบอกเอาไปตัวเดียว
ลูกชายขอเก็บไว้ตัว
คุณอา เอา ด้วยความเกรงใจ 300,000 นะ แน่นอน คนเป็น พ่อค้าหรือคนที่มีอาชีพแบบผม เมื่อไหร่ที่เราเจอของที่มีคุณภาพเราจะมีความรู้สึกดี ในเรื่องของของในเรื่องของพระองค์นั้นๆหรือว่าเครื่องรางชิ้นต่างๆด้วยความแบบเกรงใจแบบ
ก็
นะ
สักห้าได้ไหม
จริงๆไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะเพราะมันเกรงใจไง <laughs> เกรงใจด้วยแล้วก็รู้สึกดีใจที่คุณอาแบบ ตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะเอามาให้ดูแล้วก็
ผมก็เก็บไว้
ยังเอากลับมาให้ผมเช่าอ่ะผมก็ดีใจมากอ่ะพูดตรงๆว่าคุณอายังแบบ นึกถึงผมอ่ะ
ขอทำทุนให้ลูกชายผมก่อน
ความรู้สึกกับคุณอาสุนทรคือเมื่อไหร่ที่อยากขายนึกถึงเราอันนี้ความรู้สึกคือแบบโอ้ประทับใจยิ่งคุณอานำเงิน ส่วนที่ให้เช่าไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของทุนการศึกษาในเรื่องของใช้ในชีวิตประจำวันที่มันสำคัญเนี่ยผมมีความรู้สึกดีมากขึ้นเอา31นะคุณอานะเกรงใจมากจริงนะเพิ่มเติมไปสักส่วนหนึ่ง
อีกนิด สามสาม
315นะ
สามสามก็แล้ว
นิดเดียวพอแล้วพอแล้วเกรงใจ
สามสองแล้ว
จริงๆแล้วถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ตัวนี้แสดงว่าคุณอาไปใส่กระเป๋าไว้ใช่ไหม
เอาไอ้ทิชชู่อะ
แล้วก็ห่อ
แล้วผมก็เก็บไว้อย่างนั้นเลย
ตอนแรกผมจำได้ว่ามันเหมือนขาวๆอ่ะนี่ไม่ได้เจอหลายปีเหลืองๆตอนที่ไปได้มายังไงอ่ะ
ปู่ของผมก็ให้พ่อผมมามีคู่ร้อยสายสิญจน์และสายสิญจน์เปื่อย
อ๋อ
แล้วผมก็เลยเก็บ
ก็ให้เป็นแค่2ชิ้นที่มีอยู่ในบ้านก็2ชิ้นเองเลย
มีแค่นี้ครับ
เหรอ
ผมก็เลย คิดถึงก็เสียดาย
ครับ
ก็เลยขอยอดขึ้น
เอามาประทับใจว่า เสือ ตัว ที่เคยซื้อ คุณอาสุนทรมาเนี่ยเราก็มีความประทับใจแล้วตัวใหม่นี้ก็ยังมีความรู้สึกประทับใจมากขึ้นด้วยคุณอาสุนทรนะครับนะก็กราบขอบพระคุณคุณอาสุนทรนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นความรู้สึกดีจริงๆกับลูกค้านะครับนะคุณอาเอาเงินโอนไหม โอนนะปกติผมเรียกพี่สุนทรพี่สุนทรปกติ ออกกำลังกายตอนเย็นเหรอ
ก็มีบ้าง
ใช่ไหมผมดูแล้วแบบแข็งแรงมากเลยอ่ะไม่เปลี่ยนเลยผมจำได้เลย 320,000โอนเต็มไหมหรือเอา 20,000 กลับบ้านไหม
โอนเต็มเลย
โอนเข้าไปแล้วนะ เข้าแล้วนะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณนายอันนี้ราคาเท่าไหร่
ของยายกับของตา
อันไหนของยายครับ
อันที่เรียบหน้าสองชิ้นนี้ของตา
คร่าวๆควรต้องประมาณเท่าไหร่ครับ
ให้อาจารย์พูดเลยครับไว้ใจเป็นแฟนเพจอยู่
พี่เขาดูคลิปผมไปเจอ ไม่ได้เจอปุ๊บแล้วมาขายปั๊บนะไม่ใช่เจอปุ๊บแล้วก็ดูคลิปแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าพี่บอกผมมั่นใจแล้ว
โอ้ ก็มาหาโดยตรงครับ เหนื่อยไม่ได้กินข้าว
โอ้ผมยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับพี่ผมหิวมากเลยครับพี่ <laughs> ใช้คำว่าเป็นความรู้สึกที่ดีก็แล้วกันเฮ้ยกินยังเอาไหมกินนะ
ไม่เป็นไรครับมาไกล
แต่ดูจากชิ้นส่วนดูจากสภาพในความคิดผมน่าจะเป็นหลักหมื่นนะถ้ามันตรงสเปคกันราคาเหมาะสมกันนะก็ได้ซื้อขายกันแน่นอน
แล้วแต่อาจารย์คนเลย
พี่ติดกาวเองเหรอเนี่ย
ไม่ครับ
ถ้าขายนี้ได้อะมีเก็บไว้ห้อยก็ได้เพราะนี้ดีนะหลวงปู่เผือกแล้วอีกอย่างพระเองอ่ะก็ราคาไม่แพงเป็นหลักพันเองที่จะได้เก็บไว้ห้อยขออนุญาตเอา40,000นะ
ขอสักครั้ง
คือมันหลายท่อนมากอยู่ตรงนี้มีอีก5ท่อนนะท่อนเล็กแล้วยังมีอีก5ท่อนในนี้นะเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็เนี่ยมันมีความรู้สึกดีเรื่องของการดูคลิปแล้วเกิดประโยชน์การไปรื้อพระแล้วเฮ้ยมันมีอย่างที่ในคลิปนะทำให้เกิด ความเข้าใจแล้วมาถึงแล้วมันซื้อขายกันได้จริงๆเนี่ยเราเหมือนกับทำการบ้านบทหนึ่งอ่ะแล้วทำออกมาตอบโจทย์ถูกหมดเลยอ่ะพอสุดท้ายมีการซื้อขายก็ถือว่านะประสบความสำเร็จนะครับสี่ก็พอได้นะเกรงใจมาก
สองชิ้นดีไหมครับ
ดีทั้งคู่เรื่องเก็บไว้ นะครับ ใช่ขอบคุณขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ได้ครับ พี่ชายมีอะไรเชิญนะ ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับเนาะก็ หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเดินทางมา ก็จะไม่ได้มีภาพรวมของการซื้อขายหรือว่าความรู้สึก อาจจะไม่ได้เหมือนกับคนที่เดินทางมาซื้อขายกันจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นประสบการณ์สำหรับลูกค้าที่ไม่เคยมาสำหรับลูกค้าที่เคยมาแล้ว มันเหมือนกับเป็นจุดเติมเต็มในเรื่องของการซื้อขายการเช่านะครับ เกี่ยวกับพระเครื่องพระบูชาหรือว่าของเก่าโบราณ แต่วันนี้เนี่ย จุดของผมในการทำงานมันเหมือนกับเรา เป็นสถานที่ที่ดูแลลูกค้า สำหรับ ตอบโจทย์นะความต้องการในการซื้อขายจริงๆนะครับ ความรู้สึกดีเกิดขึ้นทุกครั้งนะครับ ในการทำงานกับทุกท่าน ท่านไหนที่ผมไม่ได้ เช่าซื้อความรู้สึกดีๆ ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับ ท่านไหนที่อยากเดินทางมาก็สามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับ แค่ search พจน์ท่าพระจันทร์แล้วก็เดินทาง ท่านไหนที่สะดวกนะครับ วันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธนะครับ ผมอยู่นะครับ แต่ออฟฟิศเนี่ยจะปิดวันเสาร์1วันนะครับ ส่วนวันอื่นๆ จะมีแอดมินดูแลนะครับนะก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ รวมถึงพี่สุนทร แล้วก็พี่ที่นำชิ้นพระสมเด็จมาให้เช่าด้วยนะครับนะกราบขอบพระคุณนะครับ